รักที่สร้างสม ดุจพรหม รักษา แม่พรหมพรนาคสิน รักที่พรหม จากโฉมยุพิน ไม่มีหกพิน พูนเพิ่ม มายั่งหยุดณอุทยาน รักทุกย่านห่วงใย รักแม่หญิง นั้นยิ่งใหญ่ ยิ่งห่วงใย หวานเยิ้ม
ว่าเจ้าจันเอ๋ยจันจิรา ถึงวันวิวา แสนหวาน ช่างสดชื่น ตัวฉัน รักเราสุขสันต์คอยสาม รักหนึ่งชาย มังสีชาติไม่คงขัด รวมคู่ น้องนั้นรัก รับรู้ ดูช่างสวยรู้ลีลำ
รักเริ่มเปลี่ยนลุก อยากมีลูกสักโหล
ยังไม่แต่งเลยไปคะจะมีลูกแล้วเหรอ
แม่คุณคนโก้อย่าได้ไกล พี่เป็นลูกผู้ชาย รับรองจะไม่ ช้าเชิม แม่เปรียบเหมือนเพชร ที่เด็ดเดียว เหมือนใจดวงเดียว คงเดิม ข้าพเจ้า จะพาแม่หญิง เสด็จ กลับสู่ณตำหนักส่วนพระองค์ เพื่อให้ดูเรือนหออันสวยสดงดงามและวิจิตรการตา แม่หญิงจ๋าจันจิราเอ๋ย นับแต่นี้ เจ้าจะเป็นคู่ชีวิต คู่รัก คู่สมรสและคู่คิด ตราบจนชีวิตจักหาไม่
หม่อมฉันจันจิรา ชีวิตนี้เป็นต้นไป จะขอเป็นทาสรับใช้พระองค์ท่านมังสีชาติ ทุกชาติไปเพคะ
ตาแทบตกอก ตัน ในใจมันสั่นหน้าซีด รู้สึกคืนคม โถ พรมลิขิตเหมือนตัวฉันติด ตาข่าย เขาช่างหวานจิต กันเสียจัง แต่เรา สิ้นหวัง ใจวาย จะรู้ไหม ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เขารู้สึก ว่าเขาเจ็บในใจ การที่รักใครสักคนเพียงข้างเดียว ทำไมมันเจ็บอย่างนี้ วันนี้แล้วสิ ที่เขาจะเข้าพิธีแต่งงาน มันธนาเอ้ย ก็คงได้แต่เห็น ภาพบาดตาบาดใจในงาน เอาเถอะ
ณท้องพระลอง ลองราชพิธี มหาเทวี นางนาฏ ประทับ บนแท่น พระอาจ กับหมู่อมาตย์ มากลาย
ว่าพระทรงฤทธิ์ อิสเลต ปกครองนิเวศเวียงวัง ว่ามี ไมตรีเป็นที่ตั้ง ศักดิ์ศรี สว่างสวัย ไม่มืดมน พลเมือง ความดีลุ่งเรืองทั่วราช โอบอุ้มปกป้องไม่คงขัดสร้างแต่ประวัติ ดีไว้ ปกป้องเจ็บป่วยพระก็ช่วยพยุงทั่วลา เลืองรุ่ง วิไร
มังสีทองลูกแม่ เจ้าดีใจไหมนะลูก น้องชายของเจ้าน่ะ มังสี ชาติกำลังจะแต่งงาน
กระหม่อมดีใจพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
แม่ก็ดีใจนะลูกนะ เขามากันแล้ว
สง่างาม
แม่มองแล้วน่ารักทั้งคู่เลยนะลูก
สง่างามจริงๆนะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
ใช่ลูก
ช่างเหมาะสมนะเพคะ
ใช่แล้ว มังสีชาติลูกของแม่
ไหวพระพร
ขอ
มิ่งแม่ เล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  ผู้เมตตา เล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  อนาคตชายา ห้องห้าบาท จะเรืองรุ่งกรุงไกร เกริกไกรประกาศ เนืองนองในอำนาจ พระราชมารดา
แม่ดีใจด้วยนะลูกนะมังสีชาติ
พระเจ้าค่ะ
พร้อมกระทั่ง จันจิราด้วย
เพคะ
วันนี้เป็นวันที่แต่งงานของลูกทั้งสอง แม่อยากจะถามหน่อยนะลูก เจ้านะบอกพ่อเจ้าหรือยัง
บอกแล้วเพคะ
เจ้าบอกแล้ว เอ๊ะเหตุไฉนใดกัน
โอ้
ท่านขุนเมืองลายยังไม่เห็นมาอีกเลย
อาจจะไม่เชิญแขกอยู่ก็ได้นะเพคะ
ก็นั่นน่ะสิ
เสด็จแม
ประเดี๋ยวมันจะเสียเลิกเสียยาม
่
มาเพคะ
หมดนะ
อย่าเพิ่งใจร้อนพระทัยไปเลยพระเจ้าค่ะ
พ่อ
ใช่
พ่อ พ่อ
พ่อ
ท่านขุนด่าน
พ่อจ๋า
คุณด่าน
เป็นอะไร
จะได้วิตกไป
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ลูกถามสิเกิดอะไรขึ้น
ขอเดชะอย่าโทษไม่พ้นเกล้า
ท่านขุนเมืองลายบอกมา
หม่อมฉันมาถวายงาน บัดเดี๋ยวนี้หน้าด่าน ถูกชาวมันดาเลตีแตกแล้วพระเจ้าค่ะ
โอ้ยคุณพระช่วย
ค่ะ
ตายแล้วลูกมังสีทอง
กระหม่อมได้ความสามารถ ต้องขอประทานอภัยด้วย ฟังให้ดีนะลูก
จ๋าเข้มแข็งเข้าไว้นะ
ให้ทหารพาไปที่หน่วย
พ่อไม่สามารถที่จะอยู่ดูแลลูกได้อีก
อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะวัน
วันนี้เป็นงานมงคลของลูกและพระราชบุตร
ฟังเสนารักษ์ก่อนเถอะลูก
ข้าพเจ้าต้องขอประทานอภัย
พ่อทำใจดีๆไว้นะ วันนี้วันวิวาห์ของฉัน พ่อต้องเห็นฉันมีความสุข
จันจิรา ลูกคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้พ่อภาคภูมิใจ ลูกเป็นหญิง แต่ไม่เคยทำให้พ่อเสียใจ แต่วันนี้พ่อกลับทำให้ลูกเสียใจ
อย่าพูดเช่นนั้นสิจ๊ะ
ที่ไม่สามารถลังสังให้ลูกได้
เสนารักษ์
พ่อ
จำคำ
เสนารักษ์
ฉันจะพาพ่อไปรักษา
พ่อไว้นะ
แพทย์หลวงอะค่ะ
พ่อจะต้องหาย
ไปหาแพทย์หลวงไปปฐมพยาบาลก่อนแล้ว
พ่อรู้ตัวดี
ฉันนี่ใจคอไม่ดี
อย่าพูดอย่างนั้น
ใจเย็นๆนะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
พ่อคงอยู่ได้ไม่นาน
เป็นห่วง
ถ้าพ่อตาย
พ่อ
เอา
แก้แค้นให้พ่อด้วย
อย่าพูดอย่างนั้น
มันเป็นกษัตริย์ ชื่อว่า ตะกองดาว แก้แค้นให้พ่อด้วย แก้แค้นให้พ่อด้วย
พ่อท่านอยู่กับฉันนะ
ไปแล้วคุณ
คุณด่าน
ได้ ให้ทหารเก็บ ไปไว้ที่หอธรรมศ เวทก่อน
หัวใจ อ่อนเพลียต้องเสียพ่อ วันนี้ จะขอ เข็นฆ่า
อนุญาตเก็บไว้
เห็นพ่อมาตาย
เก็บร่างของคุณด่านไว้ก่อน
หลังน้ำตา มึงต้องเจอหน้ากูแน่ จะล้างคนชั่ว ต่ำช้า โทษฐาน ที่มา รังแก ไอ้ตะกองดาวกูจะฆ่ามึง
ไม่
ไปเดี๋ยวขอให้ด้วย
จันจิรา รอข้าพเจ้าก่อน รอพี่ก่อนจันจิรา
เดี๋ยวลูกฟังสีชาติ
รอพี่ รอพี่
ตะกองดาวฉันจะไปฆ่ามัน
ได้โปรด อย่าไปได้โปรด
อย่ามาไปค่ะ
ได้โปรด
อย่ามา อย่าตามหม่อมฉันมาไปค่ะ
มันคนละเขตกันนะคะ
ไม่ว่า น้องอยู่ ที่ใด
อย่าตามหม่อมฉันมาเลยไปค่ะ
เหมือนเอาใจ พี่ไปด้วย ขณะตระหนก ไร้โชคอำนวย แม่เอ๋ยจงช่วย
ฉันไม่กลับ
กล่าวเน้น หัวใจน้องมีหรือไม่
หม่อมจะต้องการแก้แค้น
ทำให้ใจ หม่นมอง เพราะใจพี่นี้ มีแต่น้อง ไปตามช่อง รู้เช่น อย่าทำร้าย พี่เลย
หม่อมจะขอโทษนะคะ
ฟังพี่เฉลยเป็นหลัก ตามคันลอง น้องคือที่รัก จะเสียหลัก ไม่ใช่เล่น
ระวังตัวด้วย
เราก็รู้ เป็นคู่สมรส อนาคต รุ่งเรือง แม่บุญเหลืองเนื้อเหลือง
หม่อมฉันขอโทษ
นี่ไม่ใช่เรื่อง เล่นเล่น เมื่อถึงทางตันจะจากกันตอนตาย แต่น้อง จากไป ตอนเป็น
อย่าเข้ามานะนี่มันเขตพลเมืองกัน
อย่าตามมาเลยเพคะ
ไม่ได้
ได้โปรด ได้โปรด
อย่าตามน้องมา ไม่มัน เราต้อง จากกันแสนไกล เพราะด้วยความแค้นข้างไม่คาย
ไม่
พี่อย่าร้องไห้ ให้เห็น
ได้โปรด
วิวาต้องสิ้น อวสาน นี่คง เป็นวัน รับเวร
เจ้าสาวของพี่
จะเอายังไงก็เอาจันจิรา นี่ไม่ใช่เมืองเราด้วยเร็วรีบหลบกันเถอะ
อย่าเข้ามาเลยค่ะ หม่อมฉันจันจิรา มีความแค้น เห็นผู้เป็นพ่อต้องตายไปต่อหน้าต่อตา หม่อมฉันจะมีความสุข บนความทุกข์ที่เห็นพ่อตายได้ยังไง
ชีวิตหนึ่งที่สูญสิ้น แม้จะลาลับดับขัน สิ้นลมหายใจจากโลกนี้ไป แต่ไม่เพียงแต่ไปลำพัง เมียพี่ เจ้าก็ฆ่าพี่ให้ตายด้วยไปต่อหน้าต่อตา
ไม่เพคะ
แม่ขุนเอ๋ย ไม่สามารถจะรักใครได้อีกแล้วในโลกนี้
พระองค์ท่าน หม่อมฉันนั้น ก้าวเท้าออกมาแล้ว ไม่สามารถถอยกลับหลังไปได้ ถ้าหม่อมฉันไม่ตาย สักวัน เราสองคนคงได้พบกัน
เร็วๆเถอะ
ลาก่อนเพคะ
ไม่
หม่อมฉันจันจิรา
ไปอันตราย
ไม่
ลาก่อนเพคะ
จันจิรา
กลับไปนะอย่าเข้ามา
ได้โปรดเถิด ดับนางกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยหยุด หยุด เห็นไหมนี่อะไร ชายเขตแดนตองอูและมันนเรประเทศ ใบผ่าน
ข้าไม่มี
ถ้าไม่มีก็ไปไม่ได้
หลีกทางข้าพเจ้า
เจ้ากำลังทำความผิดตามกฎหมายนะ
กฎหมายไม่มี ถ้าความรักของข้า คือตัวบทกฎหมายนั่นแหละคือข้อกำหนด
บทลงโทษฆ่ามัน
เฮ้ย มัทนา มัทนา